สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2024 เอาขออภัยค่ะ 2025 แหมยังติดอยู่ขออภัยนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2025 สำหรับวันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของแพลตฟอร์มต่างๆ ท่านใดสนใจจะอ่านไพ่ส่วนตัวกับอาจารย์ซันติดต่อแอดมินเพื่อสอบถามค่าครูแล้วก็เช็คคิวได้ คิวเดือนกุมภาพันธ์เปิดแล้วนะคะ ช่วงนี้ยังเปิดรับอยู่ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ปิดรับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้ทราบ ก็คงจะในเร็วๆนี้เนาะ ถ้าปิดแล้วก็คงจะอีกนานนะคะ หลังจากที่ครั้งแรกเปิดก็เมื่อ 6 ปีที่แล้วเนาะ หลายท่านก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว คนนี้ก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ฝาก channel คลื่นพลังเสียง Sound of Love Reading Tarot ไว้ด้วยนะคะ เป็น channel อ่าน Oracle Card แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็น channel คลื่นพลังเสียงดึงดูดความรักให้สำเร็จเร็วขึ้น อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งค่ะ แล้วขอขอบคุณที่ support channel เราเรื่อยมาอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักก่อน แล้วก็เริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โอ้ว้าวไพ่สวยจังเลยเนาะ ราศีสิงห์อ่ะหลังจากที่รอคอยรักแท้หรือว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักกับทุกเรื่องแหละจริงๆราศีสิงห์อ่ะเป็นคนใจกว้างมากๆนะคะคนนี้คุณจะได้คนที่จะเข้ามาแล้วพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคุณ พร้อมที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็จะไม่มีวันปล่อยมือคุณอาจจะพบเจอขออภัยค่ะคุณอาจจะพบเจอเขาหรือเธอคนนี้ผ่านทางช่องทางของโซเชียลมีเดียได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ารักนั้นอาจจะหวนคืนถ้าเป็นรักแท้แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะในทุกๆสถานะกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับครอบครัว Sun Moonlight ราศีสิงห์นะคะ ขอทราบ เรื่องราวความรักของคู่ที่เป็นประเด็นราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ความรักเป็นประเด็นนะขออภัยนะเป็นอย่างไรบ้างราศีสิงห์ค่ะ ความรักที่เป็นประเด็น จบไปพร้อมกับบาดแผลจริงๆนะ คุณอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยามาก่อนหน้านี้ แต่อาจารย์มีความรู้สึกว่าเดือนนี้คุณดีขึ้นมากนะดีขึ้นมาก คุณเรียนรู้ คุณมีความสุข แล้วก็เหมือนกับ คุณบอกกับตัวเองว่าโอเค ถ้าคนที่ใช่อ่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ คุณก็จะต้องได้เจอ และเขาจะไม่มีวันทำร้ายคุณอีกนะ เขาจะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้น คุณจะได้พบรักที่ดี ความรักที่เข้ามาดูแลเยียวยาจิตใจนะคะไพ่ Temperance เกิดขึ้น หรือในหนึ่งก็คืออาจจะมีการกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจนะคะ คนที่เขาอาจจะทิ้งคำถามไว้ในใจให้กับคุณเยอะนะ เขากำลังวางแผนที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจ เบสหลักของเขาคืออยากจะปรับความเข้าใจ อยากจะขอโทษ อยากจะขออภัย รู้สึกผิดไปแล้ว ประมาณนี้ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายทำเขานะคะ ก็อาจจะเริ่มได้เรียนรู้แล้วล่ะ แล้วก็รู้สึกว่าควรนะ ที่จะต้องกลับมาปรับความเข้าใจคุยกัน หรือว่ารับมือให้มันดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ ก่อนหน้านี้ตัดสินใจอะไรไปอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเด็กๆไปหน่อยนะ หนนี้จะต้องกลับมาทำทุกอย่างให้มันโตขึ้นให้มันดีขึ้น ด้วยความคาดหวังว่า มันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่คุณจะเปิดอกเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขายังมีความรู้สึกสื่อถึงกันอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ คุณคิดถึงเขาทั้งในแง่ดีแง่ร้าย ก็ขอให้รู้ว่าเขาเองก็คิดถึงคุณในแบบเดียวกัน ดังนั้นถ้าอยากที่จะปรับความเข้าใจ ก็คงจะต้องนึกถึงในสิ่งดีๆที่มีให้กันเพิ่มเติมไว้อีกหน่อยนะคะ เพราะมันจะเป็นพลังงานบวกนะคะ ในอนาคตมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา จริงๆมันมีเกณฑ์การวางแผนการนะ อยู่ที่ประมาณเดือนกุมภามีนา 2 เดือนนี้แล้วกันเนาะ เพราะมัน 39 วันที่ฝั่งเขา นะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจเพื่อขอโทษนะ ขอให้คุณให้อภัยเขาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของคุณอนาคตออกมาบอกว่าคุณสามารถใช้เวลาคิดได้นะ ไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ สามารถคิดได้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือคุณจะให้โอกาสตัวเอง ถ้าคุณให้โอกาสตัวเอง คุณจะได้รักครั้งใหม่ที่ดีที่เข้ามาเยียวยาและไม่มีวันปล่อยมือ แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสเขา คุณอาจจะต้องใช้เวลายาวๆในการที่จะให้เขาพิสูจน์ตัวเอง เขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น คุณจึงจะสามารถให้ใจเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวการตัดสินใจครั้งสำคัญก็คงจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุยได้ให้อภัยบ้างให้อภัยได้ แต่ว่าไม่ไปต่อพอแค่นี้ ก็ยินดีด้วยคุณจะได้คนที่จะเข้ามาพร้อมที่จะรักคุณ ไม่มีวันทำร้ายคุณ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณไปจนตลอดชีวิตนะคะ สำหรับราศีสิงห์เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกันนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนโสดบ้าง คนโสดราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีสิงห์ค่ะ คนโสดราศีสิงห์โอเค คือก่อนหน้านี้น่าที่จะยังไม่ได้เจอใครเข้ามาพูดคุยสานสัมพันธ์นะคะ หรือมีก็อาจจะยังไม่ถูกใจนะคะ ปล่อยผ่านประมาณนี้นะคะ พลังงานความรักจะอยู่ใน in the near future ในอนาคตนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่คุณมีความสุขแฮปปี้กับตัวคุณเอง คุณอาจจะไปทำบุญขอแนะนำให้ไปทำบุญเสริมพลังงานด้านความรักเลยนะคะเซนต์โรซาเรียขึ้นนะคะ ให้ไปทำบุญเสริมทางด้านความรักนะคะ กับเทพที่ชอบดอกกุหลาบมากๆ ก็จะเป็นพระแม่อุมานะคะ ทางคริสต์ก็จะเป็นพระแม่มารีแหละนะคะ ให้ไปขอพรความรักนะ ขอให้รักครั้งนี้เป็นความรักที่เข้ามา และจะคงอยู่ตลอดไปนะคะ เป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณานะคะ เป็นคู่แท้ผู้ซึ่งมีใจเมตตา มีความรักไร้เงื่อนไขต่อเรา ไปขอพรนะคะ เพราะว่าอีก 73 วันเนาะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอก็เดือนกว่าๆนะคะ หรืออาจจะเลทกว่านั้นได้ พลังงานทารอตมันคลาดเคลื่อนได้นะคะ แต่อยู่ประมาณนี้ว่าในท้ายที่สุด คำภาวนาของคุณจะเป็นผล คุณจะเจอคู่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะ เข้ามาดูแล take care คุณไปจนตลอดชีวิต ทั้งในเรื่องของความรัก ความรู้สึก ทั้งในเรื่องของ โชคลาภเงินทองด้วย สำหรับคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็อาจจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ จะเป็นคนที่ไม่มีวันปล่อยมือจากคุณนะ ก็อาจจะเป็นคนที่นับถือต่างศาสนาก็ได้ เป็นชาวต่างชาติได้ ถ้าเป็นคนไทยก็คงจะเป็นคนไทยที่เกี่ยวเนื่องกับต่างชาติต่างศาสนาประมาณนี้นะคะ เป็นคนอายุน้อยกว่า ถ้าจะถามว่ามีอะไรที่ไม่ตรงก็อาจจะเรื่องอายุนะคะ คืออายุน้อยกว่าเยอะ แต่ว่ามีทุกอย่างตรงตามที่ขอพรก็ไปขอพรได้เลยนะคะ บางทีบางอย่างอ่ะพระเจ้าหรือจักรวาลจะบิดให้เรานิดนึงเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะราศีสิงห์ จันซันต้องบอกว่าชื่นชมที่คุณมีความเชื่อดังนั้นอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะขอให้มีความเชื่อมั่นแล้วก็อดทนรอได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เกี่ยวเนื่องกับโซเชียลมีเดียโหไพ่ไม้เท้าเยอะเลยเกี่ยวเนื่องกับโซเชียลมีเดียเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเกี่ยวเนื่องกับคู่รักคู่ครองที่จะเข้ามาอยู่ดูแลคุณไปจนตลอดชีวิตตามคำอธิษฐานนะคะดังนั้นแนะนำอะไรไปก็รีบเลยนะคะรีบเลยสำหรับคุณคนโสดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีสิงห์บ้างนะคะ ขอทราบเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์เป็นยังไงเหมือนตัวคุณก็รู้นะคุณกำลังพิจารณาสถานการณ์อยู่นะคนคนนี้ที่คุณดิวด้วย จริงๆแล้วสภาพจิตใจเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนขนาดนั้นหรอกนะคะ หมายถึงเขาค่อนข้างจะเป็นคนมีความลังเลใจเยอะอยู่พอสมควรนะคะตัวเขาเองยังอาจจะยังต้องถามหรือว่าต้องคุยกับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณและเขาอาจจะเงียบเงียบเงียบกันไปเพราะคุณรู้คุณ เหมือนมีความรู้สึกว่าคุณรู้แล้วคุณเข้าใจแล้วว่าการจะไปต่อกับคนคนนี้เป็นเรื่องที่ยากแล้วเพราะว่ามันเริ่มนานหลายๆท่านคุยกันมาอาจจะเป็นปีนะคะเพราะไพ่นานมากๆเลยนะคะ ตัวคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงพลังงานชีวิตใหม่เพราะรีวิวขึ้น นะคะคุณจะได้เริ่มสิ่งใหม่เจอคนที่เข้ามาพร้อมที่จะดูแลคุณไปจนตลอดชีวิตซึ่งไม่ใช่คนนี้ที่คุณรอความชัดเจนขออภัยด้วยคืออ่านตามหน้าไพ่แต่ถ้าบอกว่าชัดเจนแล้วเดี๋ยวไปดูที่คนมีคู่ในอนาคตมันคงจะมีการบล็อกการปิดจบในเร็วๆนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ารอนานแล้วแต่ถ้าเพิ่งเจอเพิ่งคุยนะคะถ้าไม่อยากรอนานหาคนคุยใหม่และคนคุยใหม่ที่ว่าเป็นคนที่ใช่ของคุณซึ่งจะไม่ใช่คนนี้ที่คุณเริ่มคุยอยู่นะคะเพราะไพ่พลังงานคู่ไม่ได้มีที่ฝั่งเขา คุณคนนี้อาจจะคู่สมรสเสียชีวิตหรือว่าผ่านเรื่องราวบางอย่างทางความรักทำให้เขามีแง่คิดทางความรัก ที่มันแตกต่างจากคุณดังนั้นจะไม่สามารถที่จะชัดเจนได้อย่างรวดเร็วตามที่ใจคุณต้องการหรือว่าร้องขอได้ดังนั้นอย่าร้องขอผิดคนนะคะอย่าดึงคนที่ไม่ใช่ไว้ในชีวิตนานๆเพราะเสียเวลานาฬิกาชีวิตหมดเลยชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับความรักที่ดีที่กำลังจะก้าวเข้ามาแล้วก็ขอให้ไปสู่เส้นทางนั้นดีกว่าเพราะว่าจะเจอคนที่เข้ามาแล้วก็ไม่มีวันปล่อยมือจากคุณ นะคะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้คุณแหละ บางครั้งเราขอพรแล้ว มีอะไรบางอย่างเข้ามาปุ๊บปั๊บอย่าเพิ่งทึกทักเราต้องสังเกตสัญญาณเตือนด้วยเพราะก่อนที่เราเจอสิ่งที่ใช่นะคะมันจะต้องมีบททดสอบมากมายให้เราได้รู้ก่อนว่าเขาเป็นคนที่ใช่จริงหรือเปล่านะคะ ยังคงเกี่ยวเนื่องกับโซเชียลมีเดีย เกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกลเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไปมาอยู่เกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยอยู่นะคะหนนี้แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับความรักใหม่ดีๆที่กำลังจะเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่นะ คนมีคู่ราศีสิงห์เป็นยังไงนะ ขอทราบพลังงานความรักคนมีคู่ราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ คนมีคู่โอเค ความรักมั่นคงดีคุณและเขานี่เหมือนเป็นทีมเวิร์กนะคะต้องบอกว่าคุณและเขาเป็นทีมเวิร์กมากๆเลย เรื่องอนาคตจันซันมองเห็นว่าคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันสบายกายสบายใจดีคุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องเร่งร้อนเนาะแต่ฝั่งเขาเริ่มเร่งร้อนนะคะฝั่งเขาเริ่มวางอนาคตเริ่มวางแผนเรื่องการแต่งงานตัวคุณก็มีความรู้สึกว่าวางใจในตัวเขาค่อนข้างที่จะเยอะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่อยู่แบบสวยๆหล่อๆแต่ว่าคู่เอาใจหนักมากนะคะทั้งวางแพลนพาไปเที่ยวพาไปกินวางแพลนไปพบปะเจอครอบครัวทั้งผู้หญิงคุณผู้ชายเหมือนไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนเป็นของขวัญของวันที่เขามอบให้เราในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะได้มีความสุขใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะอยู่ไกลกันก็จะเดินทางมาหาหรือจะต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ไม่ให้รู้สึกโดดเดี่ยวถ้าอยู่ไกลกันมากๆไม่สามารถเดินทางมาได้คุณก็เลยรู้สึกว่าเลือกคนไม่ผิดนะคนคนนี้คือคนที่จะไม่มีวันปล่อยมือไปจากกันซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันเป็นสัญญาณเตือนที่มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น ดังนั้นนะคะเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักของราศีสิงห์เป็นเดือนสวีทหวานเดือนได้ใกล้ชิดเป็นเดือนที่ได้พบปะเจอครอบครัวในแต่ละฝ่ายด้วยเป็นเดือนที่คู่ของคุณจะวางแผนการอนาคตข้างหน้าไว้ให้กับคุณแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะบอกแผนการเรื่องการมั่นหมายการแต่งงานให้คุณได้รู้ก็ได้ว่าเขาคิดอย่างไร ในอนาคตข้างหน้านะคะอาจจะอีกประมาณอีกเดือนนึงนะคะอาจจะมีเกณฑ์การต้องวางแผนการใช้ชีวิตคู่กันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเดือนกุมภาก็เป็นเดือนที่คุยกันเยอะอยู่แล้วนะคะต่อมาจากเดือนกุมภาเนี่ยก็อาจจะเริ่มแผนการจริงๆจังๆกับการเตรียมการสร้างครอบครัวเกิดขึ้น นะคะแต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยู่ไกลกันหนนี้คู่ของคุณจะวางแผนเดินทางมาอยู่กับคุณที่ประเทศไทยมากกว่า หรือจะมีวันหยุดระยะยาวที่เขาจะไม่ได้มาใช้ชีวิตคู่กับคุณเหมือนเป็นครอบครัวแบบระยะยาวแบบนี้ก็ด้วย อาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะการซื้ออสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับราศีสิงห์ก็ดีใจด้วยนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ